เอากับเต้าเมียนก็ได้ให้เต้าเมียนเอามาให้
อาเสือนะครับผม
ให้เต้าเมียนเอามาให้
ได้เอากิน
งามมาก
โทรเลย
บรรยากาศในหมู่บ้านนะครับผม เฮ็ดหยังครับจุบ่ครับ
แมนค่ะ
โอ้ย
เป็นยังอีก
มึงหาไอ้เพิ่นซิมกันนะเอง
ซิแม่ตอนนี้ไงนี่ ตับ
ว่ากล้าครับ
สดสด ว่าอีก
มีแจวหรอบ่ครับ
บัวอยู่หันในหา
เอาให้ให้กินบ่มีแจวเลยแสดงว่ากินแซ่บครับ
พี่พลอยเหรอเนี่ย
เนาะ
อืม
เพิ่น
เรา
พี่พลอย
กินบาง
ไปใส่
เรากิน
อย่าง
ล่ะเรากินคำใหญ่ค่ะ
เมื่อกี้
ก็ต้องมีแจวก็ได้ต้อง
เมื่อกี้เรากินชิ้นใหญ่มาก
แมน จัดนะครับก็ได้กินได้
เรา
ซิมกันน่ะรวมโซ่
หนูยังไม่กล้ากิน
ต่อยปากกูบางอย่างนี่
ต้องบอกพี่พลอยมาโซ่
โอ้ สดอีหลีครับรายการ
ให้พี่พลอยมาโชว์
พี่พลอย พี่พลอย
ถ้าใครถ้าใครกินหมดนี่คือแบบ
โอ้
พี่พลอย
อืมอิ่ม
นี่ครับผม สดๆดึงๆเลย
เคยลองกินแล้วแต่ว่ากินไม่ได้ มันเป็นแบบเคี้ยวไม่ขาด แล้วมันเป็นแบบ
ทำไม
มัน
โอ้กำลังรวนเลยครับผม
พี่บอกเพิ่งสูงอ่ะเด้ออียังมาได้สูงครึ่งหนึ่งอ่ะ
เสือด้วยใส่ยังนะครับ
ใส่อะไร
ปรุงรสและใส่ยังนะครับ
ใส่ซอสหอยกับรสดี
ซอสไฟกับรสดีนะครับผมตื่นลงไปหอมเลย เรียนลงเลย มาครับผมโอ้ยน่ากินมากเลยแต่ละอย่าง
พี่เจพี่ฟิวมันยังไงเจียวไม่พอชูรส
เอา
บอกเอาน้องพลอยมาใส่อีกกันพี่พี่เสียอารมณ์พ่อไม่พี่
นะครับเป็นคนจิ้มให้เบิ้งครับ
มีการตอกใส่ เมื่อกี้เราก็ลืมบอกเต้าไม่ให้ชูรสมาเนาะ
พี่ฟิวครับผม ทานมาครับ
ไม่อยากใช้น้อย
แซ่บแซ่บเลยผมว่าเนื้อมันแบบธรรมดาสิก็แซ่บแล้วเนี่ยมันต้องจิ้มผมว่า
พี่พลอย
ผักกรอบๆ
แม่นม แม่นมแซ่บไหมคะ
มาเป็นคนทำซิมครับผมน้องยังครับ
แม่ใส่
ชื่ออะไรครับ
น้องเปรี้ยว
เมียมัน
โอเปรี้ยว
ขมค่ะ
เพิ่มดี
โอ้พี่ฟิวมันขมแล้ว
พันเนื้องามอยู่เลยครับแสดงว่าเห็ดบ่อยเลยครับอยู่เนาะ ต้องแวะบ่อยๆแล้วนี่ทางนี้ มาแล้วทีเด็ดของเราครับผม
ยังไม่กิน
มาทันเอาไหมเอาไหม ตับตับครับทีทีเด็ดยังไม่ไปบ่ายเลยครับ
อย่างนี้ที่บางอย่างนี่
สุดยอดเลยสดมาก
สี่ ป้าแมนมาสิแม่
แม่น
แมนมาไปกินข้าวมามามา
นี่บอก นี่บอก
เอาเอาแล้วคันเทียนนะ
คันแท้หน้าคันแท้หน้าครับผม ตับด้วย
เจ้าจุ อ้ำไป โอ้ย อายกินนะ
ของหวานครับผมพี่พ่อย
เอาเอา เอากิน
มาเดี๋ยวซิมน้ำจะค้ำเข้ามานิดนึง
มาเรื่อยๆ
สวัสดีครับผมขอบคุณหลายๆผมได้มาเล่นบรรยากาศสถานที่ใหม่ครับผม บ้านเจพ้อยป่ะครับที่นี่
มีชื่ออยู่แรงมัวสูง พลอยก็คือ
มาครับทีนี้มาซิมจุ
เอามามา
แล้วก็สด แล้วก็เอาเสือด้วย
เล่นไพ่ค่ะจะเล่นไพ่
ยำนิดเดียวอื่นเลย แล้วเนื้อสดมากครับผม หวานหวานน้ำจิ้มก็พอดีครับ มาลองเนี่ยนะครับผม อันนี้เขาเอิ้นยังครับจริงๆล้วนสุก
ลวนสุก
ขอบคุณ จากกล่องผมคนทำให้กินพอ อันนี้แซ่บพอดีครับ กลับมา ติดใจด้วนผมแซ่บดี
ไม่จะทอด
มาแล้วสายดิบ
ว่าเมื่อไหร่จะซี่ เราไม่กินดิบอยู่แล้ว ทุกคนรู้ ชาวโลกรู้
ข้างหลังนี่ยังหนึ่งมันคุย
มันมียังครับข้างหลังเขาเขาเล่นอีเลนได้ซื้อครับ ชิมชิมชิม อร่อยนะครับ
เดือดแหละ
ได้อยู่
กูเมื่อยเนี่ย
เกณฑ์เอล
ไหนบอกไทยนี่เลย
ขออีกชิ้นหนึ่งนะครับ
เกณฑ์เอล เกณฑ์เอลภาษา
อืมแซ่บ
ยังว่าจุสดที่แรก อันนี้ว้าวพอเลย อาจจะแบบ ชอบคนละคนกัน
แรงครับผมผมมากินดิบผมมากินดิบ
ธรรมดา
กูเป็นปอบ
กินธรรมดา
อีกนิดเดียวก็หลุดเลยนะ กินตับโซกันนะ
ปีบอกน้องเขาซิมจะเข้านั่นน่ะแล้ว
จะจีบอกไป อีหลาชิมนะลูก
เดี๋ยวถ่ายอีกแล้ว
ชิมเบิงชิมเบิงไอ้กับบ่หูคือกันไอ้ก็อยากให้ชิมอยู่ไอ้เดี๋ยวไอ้ได้บ่หู
นี่คือจุกับสายสด
จูตับยั่วจ้า
เจ้าเป็นปอบมายะ
เค็ม
แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ สดมากตอนที่เด็ดทีแล้วสนใจนี่แหละครับวันนี้มี
มาม่าครับ มาม่าครับ
เอาคำ
กินเนื้อมาเลยครับ
เรายังมีปลานะ
หอมหอมพอผีเลย เราเปลี่ยนเมนูเหรอมาที่นี่ คือว่าร้องเอาจุลงใส่แล้วก็สูตร
ถ้าไปพอกไก่เนี่ย
เกมพี่ลีก็ยังไม่จะหมด
โอ้ยไปเที่ยวญี่ปุ่นบ่ได้นี่เกาหลีบ่ได้นี่ทีนี่
ไม่ได้ไปเกาหลีครับจะว่าไป
ใน เรียนเกาหลีด้วยครับ
ถ้าไปฟอกไก่
อันนี้แม่
แซ่บ
ก็เลยระบบ
โอ้ยหกอันกึ่ง เป็นร้าน ที่เรดดิ้งอยู่ครับ
รับทุกอย่างครับเดี๋ยวนี้มีพี่วัดดิ้งรับงานรำทุกอย่าง มีชุดเจ้าสาวชุดนางรำมีหมดชุดดาตรีมีหมดทุกอย่าง
อะไรกัน
เดี๋ยวเบอร์ที่ขึ้นเองเที่ยนึงเดี๋ยวเอาเบอร์ขึ้นให้
แต่ที่เด็ดไก่เขากับเขา
ปกติไพ่จะเล่นเป็นทุกอย่าง
เหลือไม่ครัวนอนยังเอาครับ
ถามมึงตัว
น้องเปรี้ยว
เปรี้ยว น้องขวัญก็น้องยังก่อน น้องขวัญก็ยังก่อนครับ
ต้องมีเมื่อย
ผิดความ
เมื่อย
อะไร
เชฟแซนด์วิชค่ะ
แซนด์วิช
แซนด์วิช ตีตีก็ค่ะ
วิตีนพร้อมร่างคุณ
กลัวเลยทำ
ครับผม
เอา
เด็ดที่สุดในงานนี้ครับรอบนี้
ดูน้องดูตาน้องน็อตที่
โอ้ยไปทันดีเลย สะใจดีครับ
อีโน
ไหน
สุดยอด สดดีครับผมบอกเลยแซ่บมาก
อาจจะสื่อนิดนึง
พี่ไทยแล้วฟรีครับผม
มาม่าครับ มาม่าครับ
เดี๋ยวมาไว้ตาเราดิ เนื้อดีดีก็สนใจ
ไม่ได้ครับมาม่าก็เลย